สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับวันนี้ค่ะ Next Gen Ranger รุ่น Sport สี่ประตูค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้หกสปีดค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ สองพัน ซีซี ให้แรงมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะสำหรับคันนี้นะคะตกแต่งแบบว่า วัยรุ่นอเมริกาเลยนะคะ ใส่แม็กยางขอบ ยี่สิบ พร้อมยก สอง นิ้ว และใส่ปีกนกให้ด้วยนะคะ คันนี้หล่อเท่ขนาดไหน ไปดูกันค่ะ